สวัสดีครับ ก็พบกับช่องตลาดนัดพระเครื่องเมืองไทยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเหรียญพระอาจารย์คำบุนะครับ คุตตจิตโตนะครับ วัดกุดชมพู อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะ นี่ดูนะครับ ดูหน้าเหรียญของท่านนะครับนะ จะเป็นเส้นเกลียวเชือกสวยงามมากนะครับนะ และมีเส้นหนึ่งล้อมรอบนะครับนะ แล้วก็มีชื่อ บอกรุ่นหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับนะเหรียญนี้ พระอาจารย์คำบุ คุตตจิตโต วัดกุดชมพู อพิบูล จออุบลนะฮะแล้วก็มียันสามแถวอยู่ด้านบนนะครับ ดูนะครับนะ เหรียญนี้ในตาจะคมชัดมากนะครับ แล้วก็มีเส้นผมเนี่ยด้านหน้านะ น้ำหมากหกอย่างนี้นะครับ ก็ลองดู เหรียญปั๊มเนี่ยคือต้องตึงนะ ผิวต้องตึงนะครับ ดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญของท่านเนี่ย จับยากหน่อย ด้านหลังเหรียญหลวงพ่อคำบุเนี่ย จะเป็นยันนะครับนะ ยันตัวกลางจะเป็นยันนะปัดตลอด ชาวบ้านบอกว่าเป็นยันเส้นข้าวปุ้น <laughs> มันต่อกันเป็นเส้นเดียวแล้วต้องคมด้วยนะครับนะ อ่าแล้วต้องคมด้วย แล้วก็มีตัวอักขระ เป็นเส้นวนนะครับนะ จากด้านในออกมาสู่ด้านนอกนะครับนะ เห็นไหมครับอ่า เป็นเส้นวนเป็นยันรอบเลยนะครับ แล้วขอบเหรียญนี่ก็ต้องคมชัดนะครับนะ คือถ้าคนดูเป็นเนี่ยสภาพสึกยังไงมันก็ดู ดูได้นะครับเนี่ยเหรียญนี้เหรียญสึกๆเนี่ยผมก็ดูดูนะครับ แล้วก็ห่วงหูเนี่ยสำคัญนะครับนะดูนะครับนะเนี่ย ห่วงหูเนี่ยต้องมีปลิ้นอย่างนี้นะครับนะแล้วเรียบร้อยแต่มีปลิ้นตรงนี้นะครับนะ ดูนะครับ กล้องผมไม่ค่อยซูมนะครับ นะ ไปซูมด้านหลัง เนี่ยดูให้ดีนะ เส้นข้าวปุ้นนี่ต้องคมชัดนะครับไม่มีปฏิติประต่อเส้นเดียวจบเลยนะครับนะ เสียดายเหรียญนี้ดูขอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้ผมได้มามันอยู่ในสภาพสึกๆ จุดตายที่ควรดูอีกจุดหนึ่งก็คือเหรียญทองแดง รมดำปีสองพันยี่สิบสองของหลวงพ่อคำบุเนี่ย ถ้าสึกหรือเปิดออกมาเนี่ย สีจะไม่ใช่ทองแดงนะครับสีจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับนะเนี่ยดูนะครับนะสีจะเป็นสีนี้แหละ ถ้าแดงจัดเก๋เลยนะครับนะ <laughs> เพราะโลหะผสมนะครับนะ ไม่ใช่ทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ทางโรงหล่อเขาผสมออกมานะครับนะ ใช้โลหะเนี่ยผสมเนี่ย มันไม่ใช่ทองแดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันมีส่วนผสมของ อาจจะเป็นพวกทองเหลืองอยู่นะครับนะผสมนิดๆนะครับนะ เป็นได้นะครับนะผิวของทองเหลืองเนี่ยผิวของทองแดงจึงออกเหลืองนิดๆเวลาผมสังเกตนะครับนะ แล้วก็ตัวหนังสือคมชัด นะ ถ้าผมเหรียญนี้ผมดูขาดเลยนะครับนะ เนี่ยเส้นรอบในเนี่ยต้องคมชัดนะต้องชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือต้องชัดเจนนะครับนะดู เนี่ยด้านขอบข้างนี่ตัดสินใจง่ายๆเนี่ยก็คือตรงเนี้ยตรงขอบขอบหลังเนี่ยมันจะต้องเรียบนะครับนะ <laughs> ดูให้ดีครับ เนี่ย ตรงเรียบนะครับนะ ห้ามเป็นขี้กากขี้เกิกอะไรทั้งนั้นนะครับนะเหรียญเนี่ยเหรียญหลวงพ่อคำบุเนี่ย ตัวหนังสือคมชัดนะ ถ้าเหรียญชัดๆเหรียญไม่ผ่านการใช้เนี่ยเส้นรัศมีนี่จะวิ่งปริ๊ดเลยนะครับนะ <laughs> จะเห็นเลยนะครับ ผมเคยลงให้ดูเหรียญหนึ่งแล้วนะครับนะ เหรียญนั้นก็อยู่ประมาณสักแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ แต่มันจะเห็น เห็นทั้งหมดเห็นน้ำหมากหกเห็นในตาเนี่ยพวกนี้ ขอบตาเขาจะมีเส้นยังไงกี่ชั้นใบหูนะครับนะ แล้วก็ปลายเส้นผมเนี่ยด้าน ด้านขวามือของหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นหนึ่งเล็กๆนะครับนะสึกยังไงก็ต้องมีนะมีเส้นนั้น เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับนะ เหรียญนี้ถ้าถ่ายชัดๆก็ยังเห็นน้ำหมากหกอยู่นะครับนะเห็น <laughs> ผมบอกยังเห็นอยู่ครับ ก็ผมว่าเป็นเอกลักษณ์นะเหรียญนี้ผมชอบนะครับผมเจอที่ไหนผมซื้อนะครับผมเช่าเลยครับนะทุกสภาพ บางเหรียญผมก็ขายไปแล้วนะครับนะ <laughs> ผมขายไปหลายเหรียญแล้วครับเหรียญนี้ แล้วก็ ไอ้พวกเซียนเนี่ย ไปบอกว่าเหรียญนี้เก๊ราคาเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องไปเชื่อนะครับนะ เราเชื่อตัวเราเองถ้าเราดูแล้ว แต่เก๊เยอะนะครับนะโอ้โหเก๊เฉียบนะผมเคยเช่ามาครับเดี๋ยวจะลงให้ดูหลังนะครับ เดี๋ยวจะเอาเหรียญเก๊ลงให้ดู มันเป็นยังไงเก๊มันแตกต่างกันเยอะครับ แต่ว่า ถ้ามือใหม่หัดขับนะ เก๊เนี่ยจะ คือถ้าดูไม่ขาดนะครับนะดูความเรียบร้อยไม่เป็นเนี่ยโอ้ โดนแน่นะครับนะ ผมเคยซื้อมานะ ซื้อมาผมเห็นแล้วว่าเก๊แต่ว่าผมซื้อซื้อไว้เพื่อจะเอามาดูนะครับนะ แต่ก็ซื้อไม่แพงนะครับนะ เหรียญเก๊เราซื้อได้นะครับนะแต่เราซื้อไม่แพงซื้อมาดูมาศึกษากันนะครับนะว่าเขาทำกันยังไงมันเก๊ไปถึงไหนแล้วก็ดีเหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับนะ พอเราดูเหรียญเก๊เป็นเหรียญแท้เราก็รู้ตัดแยกออกได้เนี่ยขอบเนี่ยมันดูไม่ได้ครับ แต่เหรียญนี้ไม่บวมครับนะ ก็ตัดสินได้คือไม่บวมนะครับนะ แต่ถ้าบวมเนี่ยซื้อไม่ได้เลยนะครับนะ เนี่ย สภาพเหรียญไม่บวม แต่ถ้าเป็นเหรียญบวมเนี่ยซื้อกันไม่ได้เลยนะแล้วก็ฝาก ไอการเล่นพระเนี่ยก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือความโลภนะครับนะอย่าให้มี ไม่ใช่เห็นแล้วอยากได้ เห็นแล้วต้องหยุดก่อนโอ้โห มายังไงเนี่ยผมดู <laughs> ผมหยิบดูแล้วผมส่องรู้เนี่ยผมจะบอกเฮ้ยมายังไงเนี่ยไม่ว่าเหรียญอะไรก็ตามนะหรือไม่ว่าพระอะไรก็ตามพระสมเด็จพระอะไรเนี่ย เนี่ยดูให้ดี ผมจะพิเคราะห์ก่อนนะว่าโอ้ สมควรซื้อไหม ถ้าเราซื้อง่ายๆนะครับนะ โอ้โหโดนนะครับนะ แต่ถ้าเราพิจารณาจริงๆหมายความว่าค่อยๆอ่านรายละเอียดไปถ้าเราไม่เก่งนะ แต่ถ้าเราเก่งคนที่เก่งคนที่เขาดูเก่งๆเขามองปั๊บ เขาจะรู้เลยนะครับนะว่าเหรียญนี้เก๊ เนี่ยอย่างเหรียญศึกๆเนี่ยผมมองไปปั๊บเนี่ยถ้ายังแดงๆอยู่เนี่ย ผมจะไม่ส่องเลยนะเพราะว่า ผิวของเหรียญ ผิวของเหรียญมันจะออกเหลืองหน่อยๆนะครับเนี่ยทองแดงนี่ออกสีนี้นะครับนะ ถ้าสีนี้น่าส่องครับหยิบมาส่องนี่ผมซื้อจากอุบลราชธานีเลยนะครับเนี่ย แต่คนเจ้าของเขาเป็นคนเชียงใหม่หรือเมื่อจะจะบอกชื่อเลยนะครับนะ เขาให้ผมดูแต่เขาคงหวั่นไหวว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่มัน เก๊หรือยังไงนี่แหละครับนะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะ พอเขาให้ผมดูผมบอกผมเหรียญนี้แท้นะครับนะเขาถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ผมผมบอกว่าเหรียญนี้แท้ อันนั้นผมยังไม่ได้ดูนี่คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าให้ผมรู้เหรียญแล้ว แท้แน่ผมตัดสินให้ได้แน่นอน เขาก็เอาเหรียญมาให้ผมดูนะครับนะ พอเหรียญมาให้ผมดูผมก็ บอกว่าแท้ แต่สภาพไม่สวยผมก็ซื้อนะถ้าคุณขายในราคาที่ผมต้องการนะ <laughs> ครับแล้วเขาก็บอกว่าเอาให้อาจารย์ให้เท่าไหร่นะครับผมบอกผมซื้อได้แค่นี้ได้ไหม เขาก็ อึ้งไปพักหนึ่งนะครับนะ แต่ว่า พอสักพักเขาก็บอกว่าโอเคขายให้นะครับนะ เขาซื้อมาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าพระเหรียญนี้แท้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เหรียญหลวงพ่อคำบุผมชอบซะด้วยนะ <laughs> พระบ้านผมนะครับนะพระอุบลราชธานีเหรียญปู่รอดเหรียญของพ่อคำบุ เออนะครับนะ พวกนี้นะครับเหรียญปู่จันทร์เครื่องในนะ ปู่จันหน้าแก่นะครับนะ ผมก็ชอบนะ ครับ ก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะ สำหรับการศึกษาพระแท้ พระสายอีสานนี่ก็มีเยอะนะครับนะ ครับ อ้าวนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาดูนะครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ ก่อนจากกัน ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปที่ผมลง ท่านจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะถือโอกาสลาท่าน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ